สารวัตรครับไม่ไหวแล้วครับพักก่อนครับ
หยุดตรงนี้ก่อนก็ได้
โอ้ย
นิรันดร์
ไตร แม่จะมาทันไหม
ขอร้องเลย นิรันดร์ ฟื้นขึ้นมา
คุณแม่ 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 คุณแม่จริงด้วย คุณแม่ยังไม่ตายคุณแม่ คุณแม่
อดทนไว้นะลูก อยู่กับแม่ จนกว่าพี่ไตรจะช่วยลูก
พี่ไตร
พี่ชายของลูก กำลังหาทางช่วยลูกอยู่ บุญกุศลที่แม่ทำมาทั้งชีวิต แม่ขออุทิศให้ลูก ขอให้บุญกุศล ช่วยต่อลมหายใจของลูกต่อไปด้วยเถิด
แสงจันทร์เอ้ย นี่ เขาทำบุญมาแค่นี้นะลูก
สารวัตรครับ ผมว่าพาหมวดนิรันดร์ไปฝังไว้ทางนู้นก่อนดีกว่าไหมครับ
ไม่นะพ่อ พ่อเขายังไม่ตายนะพ่อ เขายังไม่ตาย
แสงจันทร์แสงจันทร์
ใจดีๆไว้ลูก
ไม่ตาย
แสงจันทร์แสงจันทร์แสงจันทร์ลูก แสงจันทร์แสงจันทร์ทำใจเย็นๆสิลูก
เฮ้ย พี่
นิรันดร์ นิรันดร์นายยังไม่ตายจริงๆด้วย
ไปดูเร็ว
นิรันดร์ นายยังไม่ตายจริงๆด้วย
เดี๋ยวนะ ตาย ใครตาย
ยังไม่ตายจริงๆด้วย
BUGABOOTV